สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบกับช่องไทยอุดรคือเก่าเด้อครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินเมนูเด็ดครับ เด็ดครับอีหลีครับ ผมก็หัวเคยกินคือกัน <laughs> เป็นในผมได้ จระเข้มาผัดเผ็ดครับมื้อนี้ ผัดเผ็ดจระเข้ครับ เฮ็ดกินครั้งแรกในชีวิตเลยครับเพิ่งเคยกินคือกันครับ รสชาติก็แบบอีสานบ้านเราเลยครับเฮ็ดแบบอีสานอีสานเลยครับ ผัดเผ็ดแข มาครับบัดนี้เว้าหลาย ผัดเผ็ดแขใส่กับข้าวเหนียวนี่ นี่ดึงหูออกแล้วครับมื้อนี้ <laughs> รสชาติสุดยอดเลยครับ ห่าลางคนก็บอกว่ารสชาติคือไก่ ผมว่าบ่คือไก่ดอกครับ มันก็คือเนื้อธรรมดานี่ล่ะเนื้อหมูธรรมดานี่ล่ะ เพราะว่าไก่มันต้องพลอยกว่านี้ครับ มันต้องแบบ ยำยำ ใส่เม็ดพริกไทยเม็ดหยังใส่แบบ เผ็ดร้อนวาบๆเลยครับ อันนี้ผมเฮ็ดคือ จั่งผัดเผ็ดหนูเลยครับ ก็บ่รู้กันว่าเขาเจ้าผัดเผ็ดจระเข้แนวใด ก็เลยเฮ็ดคือจั่ง ผัดเผ็ดหนูบ้านเรานี่แหละครับ ได้ดึงหัวกันครับ
ผู้ปกครองก็ เช็คอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
เหือสัตว์ว่ะครับ ทั้งพริกไทยทั้งบักพริก
อ๋อก็เป็นช่วงเย็นนะคะแม่เป็นช่วงเย็นแล้วเปิดงานเป็นงานแล้วก็ อ๋อไม่ได้ค่ะแม่ไม่ต้องให้ครูประจำวิชาไปเช็ครอบหนึ่งแต่ว่าคุณวิชา ไม่เป็นไรแม่ไม่ต้องกังวลวันเดียวเอง ก็ไม่เป็นไรค่ะแม่เดี๋ยว พรุ่งนี้มีคน จะได้ เดี๋ยว เอายังไงดีคะแม่ ส่งใบนี้ไปพร้อมกับ
คันมีบักสองซาวใส่นำนี่คือสิ
ใช่ใช่คุณแม่เพิ่ม
ได้ดึงฮวก <laughs> เป็นกับแกล้มคือสิแซบครับ
ก็คือ ก็จะวันละ6-9หรือวันละ100แรงอยู่นะคะแม่ ลองดูเป็นแบบว่าทำให้เกิดความที่แบบว่า
เหี่ยวสัตว์ออกครับ
แรงอยู่ค่ะแม่
เผ็ด
ดูแฮชแท็กไวไป
เผ็ดพริกไทย
ใช่ค่ะลองดูแฮชแท็กไว ใช่ หรือไม่ก็เรา ก็ต้องสัปดาห์แค่เที่ยงเลย ใช่ค่ะ ก็ดูแบบ
นะครับเม็ดพริกไทยครับ
แรงๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็ได้ <laughs> อ่ะลองดูก่อนเดี๋ยวหนูก็ ถ้าหรือว่าเรียนไม่ได้ ถ้าเรียนไม่ได้เหมือนกันก็เออ
โอ้ควันบาบๆเลยครับ เผ็ดแห้ง โอ้ เหี่ยฟดออกครับ โอ้เผ็ดแห้งครับ จังนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้อง กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจช่องไทยอุดรนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ เผ็ดแห้งครับ <laughs> สวัสดีครับ